เย้ สวัสดีค่ะ เฮ้ สวัสดีครับท่านผู้ชมยินดีต้อนรับสู่ไอแลนด์นะแน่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 จัน <laughs> สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเป็นเวลาครึ่งชั่วโมงนะคะ เที่ยงคืนเราจะ กลับบ้านนอนนะคะ เที่ยงคืนเราจะนอนนะคะ เที่ยงคืนเราจะนอน อีอ๋อ เจ็บ ตัดหน้ามาใหม่เหรอ ใช่ล่ะ ค่ะ ตัดเมื่อกี้เลย ตัดเมื่อกี้เลย เต๋อด้วย 23 นาทีจัดไป วันนี้เราจะมาพูดถึงงานที่ตังกันเมื่อวานนะคะ งานที่ตังเมื่อวานก็สนุกมากๆเลย ทุกคนก็อาจจะเห็นเราได้ปล่อย บางสิ่งบางอย่างลงข้างเวที เอาเป็นว่ารู้ๆกันนะคะ ก็สนุกมากเลย แล้วก็ได้ดูพี่ๆเขาได้ entertain แต่ละคนแบบก็แตกต่างกันออกไป หนูชอบFucking Hero มากแบบโอ้ สุดยอดมากเขา คือว่าสนุกทุก เพลงเลยก็ว่าได้ แบบว่าสนุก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 แบบสนุกมากๆ แล้วก็มี อะไรนะ สนุกมาก แล้วก็ อะไรนะ มันก็จะมีช่วงที่แบบว่าปล่อยของแบบเบาๆลงให้มันแบบ ผ่อนคลายลงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> น่ารักเนาะน้องอ่ะ <laughs> น้องเกมยืดได้ เพิ่งถึงหอเลย ว่าจะอาบน้ำนอนแต่คิดว่า เอ๊ะ รู้สึกหิว ก็เลยคิดว่า มาคุยกับทุกคนดีกว่าจะได้หายหิว เกี่ยวไหม <laughs> เฮ้ พรุ่งนี้ก็มีงาน ประมาณ 8-9 โมง ตื้อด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 ื้อ <laughs> เมื่อวานพี่เติ้ลว่าไม่เบานะ จะเต็ม มันจะอ้วนนะ <laughs> กินแล้วมันจะอ้วนนะ มาม่า จะอ้วนนะ น้องโมเหนื่อยไหมเอ่ย ไม่เหนื่อย ไก่ย่างพิซซ่า ไก่ทอดหา อะไรนะ ขาหมู อยากกินพิซซ่า IG 600K แล้ว เย้ ขอบคุณทุกคนมากนะคะ เย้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  หิวก็ไปห้องพี่เป้ พี่เป้เป็นร้านสะดวกซื้อเอ้ยไม่ใช่ เมื่อวานเต้นลดน้ำหนักใช่ไหม ตอนนั้นเดินกับใครสักอย่างแล้วพี่จอนอมั้ง ไม่แน่ใจ พี่จอนอหรือจูเน่หรือพี่จูเน่หรือพี่มายูอะ เดินแล้วแบบ เต้นก็ดีเหมือนกันนะ เผาผลาญพลังงาน ลดความอ้วนที่กินไป เพราะว่าเราไปต่างจังหวัดนะคะ ชีวิตทริปของเราก็คือมีแต่กิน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 หมดเลย ไม่ได้ไปทะเลเลย อุตส่าห์ไปตังเรา โมสูงเท่าไหร่เนี่ย ไม่รู้อ่ะ น่าจะ165มั้ง พูดถึงเรื่องเมื่อวานก่อนก็ได้ดู การแสดงโชว์ของพี่ๆเขาไปใช่ไหม โมบายก็ชื่นชอบการ entertain ของพวกพี่ๆเขา เพราะว่า มันทำให้ทุกคนแบบไม่ได้ยืนดูเราเฉยๆ หรือว่าร้องตามเราเฉยๆ มัน เป็นการสื่อสารกันระหว่างนักร้องกับคนดู แล้วมันก็จะสนุกมา เราก็จะได้ความสนุกด้วยกันทั้งคู่นะคะ จะลองเอาไปใช้กับ BNK ดูบ้าง <laughs> กระโดดเลย กระโดดให้ทุกคน โอ้ ไม่ใช่ <laughs> ใช่ พี่บอยโลโมโซนิกเป็นไงบ้าง เอ้ย พี่เขาน่ารักมากเลยอ่ะ พี่เขาก็จะเป็น ถ้าดูแบบภายนอกใช่ไหม พี่เขาก็จะเป็นแบบ คนแบบมีกล้าม มีรอยสักอะไรเงี้ย เขาก็จะดูแบบ หน้าแบบ ตรึงๆหน่อย แต่ พี่เขาตลกอ่ะ <laughs> เหมือนแบบสมมติถอดเสื้อปุ๊บแล้วก็ใส่ตูดอย่างเงี้ย น่ารัก เป็นเด็กเลย แล้วพี่เขาก็ร้องเพลงแบบสายวาก เคยฟังร้องสดแบบนี้ครั้งแรกแบบ ว้า เริ่มแรกว่า คือตอนนั้นน่ะเหมือนเวลาเราจะกลับใช่ไหมคะ ว่าสมมุติคนเต้นเสร็จปุ๊บ ใครอยากกลับเลย ใครอยากดูต่อ มันก็จะมีแบ่งรถตู้กลับที่โรงแรมกัน แล้วทีนี้เริ่มแรกเราก็คิดว่า อ่ะ ดูเสร็จ ดูอะไรนะ ก่อน อ๋อ ดู อะไรนะ ก่อนที่มีพี่โตเล่นอ่ะเขาชื่อวงอะไรนะคะ อะไรไฟไฟนะ <laughs> นั่นแหละ ก็คิดว่าวงนั้นจบแล้วเราก็จะกลับสมมติ ไม่ใช่สมมติก็คือวงนั้นก็จะกลับทีนี้ก็เลยกลับแหละอ่ะ กลับไปทีนี้เพลงของพี่ Fucking Hero ขึ้นมา นี่ก็เริ่มแบบ จิตใจเริ่มหวั่นไหวแล้วอยากอยู่เหมือนกัน <laughs> พี่น้ำหนึ่งก็เอ้ยอยากเต้นเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยทุกคนคือ อยากอยู่แต่ทุกคนแก๊งนั้นคือแบบจะกลับกันแล้ว ก็เลยมา หนูก็เลยพูดว่าหนูไม่กลับค่ะหนูจะดู <laughs> หนูจะดูกันหนูดูแล้วละกันทุกคนก็เลยอ่ะดูดูดูแล้วทีนี้ก็เลยคิดว่าจะ พี่ Fucking Hero จบแล้วเราก็จะกลับบ้านกันเลยแบบพักผ่อนเพราะว่าตอนนั้นก็เป็นเวลาประมาณเที่ยงคืนแล้วถ้าดูโลโมโซนิกต่อเนี่ยอาจจะประมาณตีหนึ่งหรือถ้าดู Slot Machine อาจจะตีสองตีสามอะไรอย่างนี้ ก็คิดว่าจะกลับกันแหละ แต่หนูนอนห้องเดียวพี่ปานแล้วพี่ปานเขาอยากดูโลโมโซนิกก็เลย ดูไป ด้วย ก็เลยไม่ได้กลับก่อนก็เลยดูต่อ ก็ได้ดูกันวักของพี่เขานะฮะ ว้า คือทุกคนที่เป็นผู้ชายที่ร้องเพลงอะโอ้เสียงแบบสูงกันมากเลยทุกคนคู สุดสุดสุดไปเลยแบบเก่งมากร้องเพลงเก่งมาก ยิ่งชอบ วงพาคินสันเขาร้องเพลงแบบ เขาเรียกแนวอะไรอะอยากรู้อะ ที่มันร้องเปลี่ยนไปเป็นรัก รักจนหมดหัวใจ รักเพียงแต่เธอ ขอเพียงให้เธอได้รู้อย่างเงี้ยมันคือแนวอะไรอะ แนวสตริงธรรมดาที่มันมีแบบ ขอโทษที่ฉันเอง R&B เหรอไม่ใช่ แนวนอนขอบคุณค่ะแนวโซลใช่ไหม เพื่อนรักชอบมากกับเพลงอะไรนะ อีกเพลงหนึ่งอะอะไรนะ เพลงอะไรนะลืมอ่ะ อ๋อพี่จอนอถอดรองเท้าเต้นพี่จอนอเจ็บเท้าค่ะก็เลยถอดรองเท้าเต้น สุดยอดเลย อยากทำสีผมแบบโมอยากเปลี่ยนสีผมอีกแล้วทุกคนโมบายอ่ะ อยากให้กลับไปเป็นสีน้ำตาลแบบ เกือบจะบลอนด์อ่ะ แต่ก็ไม่บลอนด์แบบ คาราเมลคาราเมล จะบอกเธอว่าใช่เหรอ รักหมดไปทั้งหัวใจ เธอได้ยินไหม เพลงนั้นละมั้ง <laughs> โมชอบหมูหรือหมี ชอบหมูนะ หมีน่ากลัวนะ แต่ถ้าเป็นตุ๊กตาหมีอาจจะน่ารัก แต่ตุ๊กตาหมูน่ารักกว่า <laughs> เหวี่ยงขาแทบหลุดโอ้ต้องต่อขาใหม่เลย อยากเห็นสีเทาโอ้ไม่น่ารอด <laughs> มันดึกดิโอ้หนูอยากไปคอนเสิร์ต หนูอยากไปคอนเสิร์ตโพลีแคทอะมีไหมอะถ้ามีหนูจะจองบัตรล่วงหน้า อีเวนต์ก็ได้ อีเวนต์ปกติก็ได้ หนูจะไป อยากฟังเพลงอยากลองอยากฟังสดๆ เพราะว่าติดใจคอนเสิร์ตสดๆ สุดยอด <coughs> เฮ้เฮ้ มันดุกดิกที่สุดเลยเว้ยแก ที่ตังอ่ะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ไปส่ง แต่ mobile เพิ่งตื่นจากรถและตาแห้ง ก็เลยแบบ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คือก้มหน้าตลอดเลย เฮ้ยมันดุกดิกที่สุดเลยเว้ยแก ลิปสติกนั้น เธอดูเหมาะกับสีแดง <laughs> มันร้องเกี่ยวกับว่าเธอดูเหมาะกับสีแดงแล้วสักอย่าง อาหารตังอร่อยไหมอร่อยมากเลย อร่อยจังหู้ ตอบแม่ก่อนนะ โอเค เดอะทอยเล่นสดดีมากนะ ว้าว อยากดูเหมือนกัน ดูดูดู มันดุกดิก มันดูดี ตำข้าวโพดวันนี้อร่อยไหม เฮ้ย รู้ได้ไงว่าเรากินตำข้าวโพด อร่อยดีค่ะ เมื่อกี้เขียนว่าอะไรนะ เราตัดหน้ามาแล้วไม่อยู่ทรงเหมือนโมเลย ก็คือมันจะมีสเปรย์สำหรับญี่ปุ่นใช่ไหมคะ เราไม่ควรที่จะแบบ ก็ควรนิดนึง <laughs> อะไรวะ ก็คือฉีดแบบตรงเนี้ย ตรงผมตรงเนี้ยก็โอเค แต่อยากให้แนะนำฉีดตรงประมาณโคนผม เพราะว่ามันจะไม่ดุกดิกเลย เราสามารถเต้นบนเวทีได้อย่างผมแบบปลิวสลวยแต่ก็ไม่แบบแข็งโป๊กนะคะ หนูชอบส้มตำสินะ ใช่ หนูชอบกินของแบบแซ่บๆเผ็ดๆก็เลยชอบกินส้มตำ ยิ่งอยู่กับพี่เนยนะ โอ้โห เป็นขาโจกกันเลย <laughs> พี่เนย ส้มตำเปล่า พี่เนย จะดีอะไรอย่างเงี้ย นี้ไม่สาระ <laughs> รู้จักโมบาย BNK48 ไหม รู้จักค่ะ สเปรย์สำหรับญี่ปุ่นคืออะไร สเปรย์ของญี่ปุ่น ยี่ห้ออะไรก็ได้ <laughs> โอ้แก้มมาอีกแล้วอะ ยุงกัดหน้าด้วย คุณนุ้ย กินหูมิวสิกอะไรไหม เนยกินมะละกอได้เหรอ มะละกอเป็นผักป่ะทุกคน เป็นใช่ป่ะ กินได้แหละ พี่เนยอะชอบไม่ชอบกินผักใช่ไหม แต่กินอะไรนะ ถั่วฝักยาวเหรอ ที่มันเหม็นๆอะ ไม่ใช่ผักชีอะ อะไรสักอย่างอะ แต่กินอันที่มันเหม็นๆน่ะได้ ดูคอนเสิร์ตเล่นสดบ่อยๆนะ ได้เลยอยากนี้เหมือนกัน ผลไม้ ผลไม้ ผลไม้คืออะไรอะ ผลไม้คืออะไรอะ อ๋อ อ๋อ มันเป็นผลไม้ มะละกอผลไม้ อ๋อ อ๋อ มันเป็นมะละกอสุกไง มันเหมือนผัก เออ <laughs> ถั่วฝักยาวอร่อยนะ สตอไม่ใช่สตอ ทำไมทุกคนตอบสตอกันเต็มเลยอะ สักอย่างนั่นแหละจำไม่ได้อะ กระถินเปล่า พี่ชอบสัตว์อะไรครับ ชอบสุนัขฮ่องฮ่อง มะละกอคือผลไม้ อ๋อ มะละกอที่เป็นสีส้มๆ และถ้าสุกๆก็จะเป็นสีเขียวๆใช่ปะ วันนี้ได้ลองกินน้ำอะไรนะ น้ำมะม่วง มะม่วงเบา เขาเรียกอะไรอะ น้ำมะม่วงเบาคืออะไรอะ คือมะม่วงมันไม่เปรี้ยวมาก แล้วมันก็น้ำหนักเบา <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่ <laughs> อันนั้นอะกินอร่อยมาก กินที่ใต้ ส้มตำก็มะละกอนะ ขึ้นช่ายมะ ไม่ใช่สลับกันแวว สุกสีส้ม เอ้ย เออ ใช่ สุกสีส้ม ดิบสีเขียว <laughs> โอ๊ย สุกสีส้มที่ขายตามร้าน หั่นผลไม้ ชุบๆ ร้านผลไม้นี่เป็นตู้ แล้วก็จะดูเขาหั่น ฉับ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  หั่นเก่งมากเลยนะ คนทำผลไม้เนี่ย มะม่วงที่ยังไม่สุกคือมะม่วงเบา พีค <laughs> ตัวจริงตัวเล็กบอบบางใช่ดูแขนดิ กระตงหนึ่ง คุณเราง่วงอะคุณอยู่กับเราก่อนได้ไหมเหลือเวลาอีกแค่8นาทีแล้วก็ไป8นาทีปุ๊บแล้วก็แยกย้ายไปนอน แยกย้ายไปนอนและไปทำงานพรุ่งนี้ โจโจ้ <laughs> มะละกอดิบผัดไข่ก็อร่อยมะละกอดิบสีเขียว ผัดก็อร่อยอ๋อ มะม่วงเบามันสุกแล้วเอ้า มันไม่สุกไม่ใช่เหรอที่เป็นสีเขียวไม่ใช่เหรอสุกต้องเป็นสีเหลืองไม่ใช่เหรอ ไม่เอาไม่เผาคนอื่นสิ มะม่วงเบาน้ำปลาหวาน is the best is the best มันดุกดิก ที่สุดเลยเว้ยแก <coughs> เขาไม่ตัดนะเที่ยงคืน ไม่รู้อะ ชอบตาดำจุงอ๋อ พูดเรื่องกินหิวแล้วเนี่ยอยากกินผลไม้เลยเนี่ยรู้ไหมเนี่ย ตังหนาวไหมว้าวหนาวสุดๆไปเลย <laughs> โมสายตาสั้นเหรอใช่แล้วค่ะปกติจะไม่ค่อยใส่แว่นเพราะไม่ชอบใส่แว่น ชอบใส่คอนแทคเลนส์มากกว่า ก็เลยเห็นใส่คอนแทคเลนส์บ่อย นะคะ โอ้โห มะม่วงเบาคือน้ำหนักไม่เยอะ <laughs> พี่มีองุ่นเฮ้ยแบ่งกันบ้างสิ ไปกินมะละกอโอ้โหหนูว่าเอาไปซื้อข้าวหน้าปากซอยน่าจะง่ายกว่าไปหามะละกอกินนะพี่นะ หน้าม้าดูแหว่งแหว่ง มันเป็นสไตล์โยทุกคน คือเมื่อวานตั้งใจให้แบบตรงเนี้ยมันแบบ เป็นจอนแต่ก็คือตามจริงอะหน้าม้าปกติโมบายยาวประมาณนี้ ยาวประมาณเจ้าตัวนี้ประมาณคืบดึงเลยแล้วทีเนี้ยอยากให้หน้าม้ามันบางก็เลยเอาตรงเกล็ดช่วงเนี้ยไม่ตัดแล้วเอาเนี้ยตัด พอมันยาวมันจะแบบดูทรงสวยแบบนี้ หน้าม้าบาโครส <laughs> มะม่วงเบาถ้าดิบจะเปรี้ยวมาก ถ้าสุกจะเอามาแปรรูปอร่อย ฝากบอกคนในไลฟ์ทีว่าคิดถึงมาก ใครอะคนในไลฟ์แล้วทุกคนไง คิดถึงมาก <laughs> ปลาไม่ขยับ หน้ามาเกือบทั้งวงโอ้ mobile ก็ไม่อยากไว้หน้าม้าหรอก แต่ถ้าปล่อยให้มันยาวมันก็คงนาน เนี่ย mobile ก็ตอนที่นั่งเครื่องบินทีนี้ไม่ได้ทำอะไรใช่ไหม เล่นโทรศัพท์ก็ไม่ได้เล่น ทีนี้ก็เลยนั่งคิดว่า เอ๊ะ เราตัดหน้าม้าตอนอายุเท่าไหร่วะ คือจำความได้เมื่อก่อนก็คือมีหน้าม้านะ สมัยประถมก็ชอบแสกกลาง <laughs> ชอบแสกกลาง <laughs> ชอบแสกกลาง แล้วก็ รู้สึกว่าไม่ได้ตัดหน้าม้าบ่อยนะ แต่ทำไมมันไม่ยาวสักทีก็ไม่รู้อะ กำลังคิดอยู่เหมือนกัน ไว้ตอนโตจะไว้ยาวๆ คุยเก่งจัง จริงเหรอ นี่เงียบมากเลยนะ <laughs> แสกกลางเลย เห็นไหมดีไหม ห้องมีกระจกด้วย สุดติ่ง สุดติ่งกระดิ่งแมว มันยาวช้ามาก mobile เป็นคนผมยาวเร็วนะคะ แต่เวลาตัดผมแล้วอะประมาณช่วงปะบ่าแล้วรู้สึกว่ามันจะยาวช้าผิดปกติ เกี่ยวปะ เพราะว่ามันชนกับบ่า เกี่ยวปะวะ แต่หนูว่าหนูผมยาวไวนะ สมมุติว่าตัดผมประมาณนี้ ทุกคนก็อาจจะเห็นในไลฟ์ ลงรูปสักประมาณ 2-3 วัน กลับมาเป็นปกติแล้ว <laughs> สุดจัดประดัดบอกเลยคนไหน ไฮที่รัก ไม่น่าเกี่ยวนะ ไม่น่าเกี่ยวนะ ทำไมไลฟ์ดึกจัง เพราะว่าลงจากเครื่องมาก็ 3 ทุ่มเกือบ 4 ทุ่มแล้ว พอถึงห้องก็ 5 ทุ่มกว่าแล้ว แต่อยากไลฟ์เพราะว่าบอกกับทุกคนไว้ว่าจะไลฟ์ทุกวัน ก็เลยมาไลฟ์ด้วย แล้วก็หิวด้วยก็เลยมาไลฟ์ จะได้หายหิว <laughs> ดูตาไปนะคะทุกคนแฮ่ พี่ชอบผมทรงริเวอร์ เอ้ยหนูก็จะไว้ยาวนะทุกคน ถ้าไม่โดนให้ตัดก่อนนะ ถ้าอ่านมองกล้องหน่อย มองกล้องก็อ่านไม่ได้อะ เดี๋ยวต้องแยกตา <laughs> 58 58แล้ว <laughs> คุยอะไรอีกดีอ่ะ คันจมูกเลย พอทุกคนมองจมูกโมบายใช่ไหม ก็เลยคันกันจมูกเลย ตัดสั้นแบบมิวสิกไหมรู้เอ้ยมีความคิดว่าอยากตัดเหมือนกันนะแต่ น่าจะไม่ได้นะ ยักคิ้วซ้ายสัก3ทีครับ ทำไม่ได้ ทำได้แต่ข้างสองข้างเลย 1 2 3 ปลาฉลามขึ้นบก 4 5 6 จิ้งจกยัดไส้ คงไม่ทัน เออแล้วตากับวีกำลังกินข้าวใช่ เพราะว่าตอนนั้นถึงหอเลยก็เอ๊ะ ใครสั่งแก๊ปมาดึกๆดื่นๆ อ้าว ก็คือ วีนั่นเองจ้า ลงจากรถตู้ก็คือไป ซื้อเลย ซื้อซูชิมา อ้าว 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 เต้นกันปิ่ง เอ้ยฝันดีแล้วคนเที่ยงคืนแล้ว เรามากันครึ่งชั่วโมง เรามากันครึ่งชั่วโมง เรามาคิดถึงโมผมยาว หนูยังไม่เคยผมยาวเลย เนี่ยผมยาว โอเค ผมยาว ผมยาว เดี๋ยวลองไว้ผมยาวดู เพราะว่า พี่หกร้อยผมยาวแล้วก็แบบมีน้ำมันแล้วก็รอนผมแล้วก็ หนังหน้าดีกว่า บ๊ายบาย จุ๊บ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  เออที่เต้นเมื่อวันก่อนไม่ปวดนะ <laughs> ไม่ปวดนะ รู้สึกเจ็บเจ็บนิดหน่อย แต่ไม่เจ็บนะ ผมบางฮ่าฮ่าชอบผมบาง แต่โมบายก็ไม่ได้บางมากนะ ตามจริงหนากว่านี้อีกแต่บอกที่ร้าน พี่คะเอาบางๆเลยค่ะหนูชอบ แล้วก็เป็นคนผมเส้นเล็กนะคะ แล้วก็หัวแบนด้วย ตอนนั้นอะเคยมัดผม แล้วมีคนบอกหัวเหลือแค่เนี้ย บ๊ายบาย ฝันดีนะจ๊ะ อ่านหนาจะได้นอนหลับฝันดี อ่านทุกคนเลยนี่ วันนี้อ่านทุกคนเลยนะเนี่ย เดี๋ยวคุกกี้เสียงไทยเราจะ ไปคิดคำไม่นี่มาใหม่ ไม่ใช่คิดคำ คิดการ entertain มาเพิ่มนะคะ รอดูได้เลย จะเอามาฝึกทุกคนก็สามารถ request มานะคะอยากให้พูดอะไร เพลงต่อไปนะก็อยากให้ทุกคนทำท่าแบบนี้แล้วร้องอย่างนี้ ถ้าโมบายพูดแบบนี้ทุกคนทำแบบนี้นะคะ <laughs> อย่างนี้นะ มันดุกดิก บ๊ายบาย สลังเฮโย